เรามาเล่นกับน้องหน่อยตรงนี้
คุณทำอะไรอยู่คะ
มาเล่นตรงนี้กับน้องอะไปรอ
ไม่ได้อะไร
เตรียมรถเตรียม รถไว้ให้แล้ว
เท่จังอันเนี้ย ลองบีดูครับ เดี๋ยวผมบีให้ครับมาครับจะได้รอครับ
เมื่อวานถ่ายรูปกันบอกบาตรงนี้เหรอครับ
ใช่แล้วครับ จะได้หล่อ ดูสิครับรอไหมครับดูกล้องหน่อยครับ ดูกล้องสิครับ นี่ครับดูกล้องครับรอไหมครับ โอเคครับ รอแล้วครับ
ยายเรียงตรงนี้กับน้องมายายดูนี่ นี่ ให้ยายเรียงตรงนี้ ยายนั่งอยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
เราไปเรียกยายแล้วยายก็พูดว่ามันสะพานลอยเด็กอะ
อ๋อ
ค่ะเขา
แล้วน้องพูดว่าไงเย่เราขึ้นสะพานลอยแล้วใช่ไหม
ใช่
ทำยังไงตบมือยังไงตอนเราขึ้นสะพานลอย เราเหนื่อยมากเลยนะเราเดินไกลมากเลยเนาะ
ใช่
เกือบไม่ไหวใช่ไหม
เราไปที่ไหนมา
ที่เราขึ้นสะพานลอยไงที่น้องบอกน้องอยากขึ้นสะพานลอยมากเลยแล้วยายก็พาไปขึ้นสะพานลอยพอถึงสะพานลอยแล้วน้องทำยังไง น้องดีใจแล้วน้องพูดว่าอะไรไง น้องพูดว่าไงเย่ไง เย่เราถึงสะพานลอยแล้ว
แล้วก็ใส่ในรถบรรทุก ไปเสือมังน้องดับอยู่
นอนเถอะพักผ่อน
มาลองดู มาดึงแล้วมากินกล้วยต่อ
นะแล้วใส่ตัวไปไหนละ
ยายกินสตรอเบอรี่ อีกับกินสตรอเบอรี่ขาว
นี่สตรอเบอรี่เนี่ยยายเห็นในตู้เย็น
ยาย
ครับ
ไปเล่นกันต่อ
เดี๋ยวยายมาไง
ดูนี่
พี่จะต้องไปทำงานละ
ดูนี่เวีย ถ่ายรูปน้องเหรอครับ
ใช่ครับ
ถ่ายรูปน้องไปเหรอครับ
ใช่ครับ
ถ่ายรูปน้องที่ยังเล่นยกขยะเหรอครับ
ครับ คุณครับเก็บขยะที่บ้านลพบุรีหน่อยนะครับ มีขยะเยอะเลยครับ อุ้ยคุณทำอะไรอยู่ครับ โอ้โหเสียงรถขยะเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โห เสียงอะไรครับ
ขยะกระจายเต็มหมดเลยครับ
โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ
ขยะกระจายเต็มไปหมดเลยครับ
อ๋อเหรอครับ เก็บใส่ถังขยะด้วยนะครับ มีอะไรบ้างครับ
ยายทำอะไรอยู่
เออเอาหมาไว้ที่แม่มาเดี๋ยวแม่เก็บให้
แป๊บนึงอย่าเพิ่งมา เอออย่าเพิ่ง
นี่ขึ้นได้เหรอ ขึ้นไม่ได้เหรอ คุณทำอะไรครับคุณ
ก็บินมาจับที่ได้ ไม่ได้